สวัสดีครับผมชื่อนายรงรำด้วงเลขที่สิบหกครับ
สวัสดีครับผมนายสิทุตสวนจินดาครับเลขที่สิบเจ็ดครับ
ครับสวัสดีครับผมนายนพดล สวัสดิวงศ์เลขที่สิบแปดครับ
สวัสดีครับผมนายตะกรและปันแก้วเลขที่สิบเก้าครับ
เรื่องการเปรี้ยว
สวัสดีครับผมนายลุงมาเดชาครับเลขที่ยี่สิบสามครับ สวัสดีครับผมนายจรักตรงทิพย์ครับเลขที่ยี่สิบหก
ครับวันนี้กลุ่มผมก็ได้มาสถานที่วัดถ้ำเสือนะครับ จังหวัดกระบี่ นี่ก็เป็นทางเข้าสถานที่วัดถ้ำเสือ ซ้ายมือเป็นกุฏิเจ้าอาวาสครับ หลวงพ่อจำเนียน ส่วนทางด้านขวามือก็เป็นเรือนรับรองพระนะครับ นี่ก็เป็นบันไดขั้นแรกที่ขึ้นไปสู่ยอดถ้ำเสือมีทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ขั้นนะครับ ทางเดินระระหว่างทางเดินก็มีลิงครับ ครับส่วนนี้ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เป็นสถานที่สักการะบูชาเป็นที่ไหว้พระครับ คนนิยมมาเที่ยววัดถ้ำเสือเยอะครับ
ไปขึ้นให้ปลอด
และนี่ก็เป็นบันไดอีกทางนะครับ ทางที่สอง เป็นสถานที่ไปเที่ยวสถานลอดถ้ำไปไหว้พระทางเดินชมธรรมชาติครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศจากมุมสูงมองลงมาข้างล่างนะครับ
วันนี้นะครับ เรากำลังขึ้นไปด้านบนนะครับ ล่ะ จุดที่หนึ่งครับ
และนี่ก็เป็นสถานที่นั่งพักระหว่างทางครับก่อนไปถึงสถานที่ลอดถ้ำครับ
จุดพัก
ส่วนทางเดินก็เล็กอันตรายครับ แต่บรรยากาศสบายสงบครับสำหรับคนที่ชอบมาปฏิบัติธรรมครับ
ไกลอ่ะ ไกลจี ไกล
ได้มาด้วย
ใครจะขึ้นก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ฝนตกๆนะครับ
และทางนี้เป็นแดนมหัศจรรย์ถ้ำมือเสือ ถ้ำลูกธนู ถ้ำลอดนะครับ ก็มี หินย้อยลงไหลลงมาตามธรรมชาตินะครับ บรรยากาศเย็นสงบ
อืม
และนี่ก็เป็น
เป็นกุฏิพระนะครับ
กุฏิพระครับ สร้างมาหลายสิบปีครับ
เจ้าที่ไม่ได้ถ่ายครับ ไปเรื่อยเลย
และนี่ก็เป็นกุฏิ
เป็นกุฏิพระนะครับ
พระหลายรูปนะครับ นี่คือส่วนสถานที่ไหว้พระนั่งปฏิบัติธรรมครับ บรรยากาศโดยรอบเป็นธรรมชาตินะครับ ก่อนจะเข้าไปลอดถ้ำไปชมบรรยากาศภายในถ้ำก็มาไหว้พระขอพรกันสถานที่นี้นะครับ มีโครงกระดูกมนุษย์ตั้งเอาไว้เป็นที่ศึกษา ไหว้พระขอพร ก่อนที่จะไปลอดถ้ำนะครับ เป็นที่ยึดยึดเหนี่ยวจิตใจของศาสนาพุทธนะครับ และนี่คือทางเดินเข้าไปในถ้ำครับ อาจจะมืดนิดหน่อยครับ ตรงนี้ก็เป็นถ้ำมือเสือนะครับ ข้างในอาจจะวังเวงหน่อยครับ อากาศเย็น มีการเอาบาตรพระมาตั้งรองน้ำครับ น้ำไหลมาจากยอดเขาครับ เป็นน้ำสะอาดบริสุทธิ์ครับ หรือบางความเชื่อก็เอาไปทำน้ำมนต์ได้ครับ น้ำก็ไหลลงมาแต่ตลอดครับ และส่วนนี้คือถ้ำลูกธนูนะครับ นักท่องเที่ยวนิยมมาเดินชมบรรยากาศภายในถ้ำครับ และนี่ก็เป็นที่ไหว้พระหรือนั่งสมาธินะครับ ต่อไปก็เป็นถ้ำลอดนะครับ ถ้ำลอดนี้ต้องเดินระมัดระวังนะครับ เหมือนกับต้องคุกเข่าเดิน เพราะว่ามันต่ำมากและแคบมาก
ไม่ต้องรอ
เดินก็ต้องระมัดระวังนะครับ ศีรษะอาจจะไปกระแทกกับผนังถ้ำได้ครับ และนี่ก็เป็นถ้ำคนธรรมนะครับ ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ครับ เพราะมันมืดและก็ไม่มีไกด์นำทางครับ
นี่มันก็ต่างดีนะมันไปจริง อันนี้
ถ้ำทุกถ้ำ ที่วัดถ้ำเสือ เชื่อมต่อกันหมดครับ ออกได้ตลอด
เดินออกไปเลย
และนี่คือถ้ำลอดครับ ส่วนทางทางออกก็จะแคบครับ ต้องก้มศีรษะลงนะครับ พอออกจากถ้ำลอดก็ได้พบกับ ธรรมชาติครับ ต้นไม้ต่างๆ ต้นเล็กต้นใหญ่ เจอกระรอกกระรอก ลิงสัตว์ป่าต่างๆด้วยครับ และนี่ก็เป็นกุฏิพระอีกครับ พอลอดถ้ำเสร็จก็เดินทางกลับครับ ขึ้นไดกันต่อครับ บรรยากาศก็สงบเรียบร้อยครับสะอาด ส่วนนี้ก็เป็น โรงธรรมครับ มาไหว้พระถวายสังฆทานครับ และนี่ก็เป็นเจดีย์นะครับ แต่ยังสร้างไม่เสร็จครับ